เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS
นี่น้องไบร์ทถามถึงข่าวนะลูกเนาะถามว่าเรากุ๊กกิ๊กกันจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อโอ้อันนี้เราก็ ตอบเลยละกันไบร์ทตอบมา
เอาไบร์ทตอบแล้วน้องชาย
เอา <laughs> ก็ไม่ได้กุ๊กกิ๊กครับก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆก็เป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็แบบคอยให้คำปรึกษาด้วยกันครับ
อือหือ
ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งมากกว่านั้น
ใช่
นี่
อืม
คำว่าสนิทนี่สนิทในขั้นไหนครับเพราะว่ามันจะมีหลายกรณี
ขั้นไหนอ่ะ ก็เป็นขั้นที่แบบเพื่อนสนิทคนหนึ่งอ่ะที่สามารถแบบคอยพูดอะไรได้ทุกอย่างอะฮะ
อืม
คือเราพูดเราปรึกษาอะไรได้ทุกอย่างแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแบบมีปิดไม่ต้องมีอะไรอย่างนี้เลยใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหมลูก
ใช่ครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้าปิดก็
มัน
เราก็ไม่รู้อะ <laughs> ก็ถ้าเขาอยากปิดก็เราก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่า
อืม
ถ้าเขาอยากปรึกษาอะไรเราก็คอยให้คำปรึกษาเขาได้
อื
อืม
ม
ไม่ใช่เพื่อนที่แบบว่าหลายๆคนมองว่าเราอะเป็นเพื่อนที่รู้ใจกันเป็นเพื่อนที่คุยกันอยู่ปรึกษากันอยู่อะไร
อ๋อ อ๋อก็
อืม
อันนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะเพราะว่าเราก็ เป็นสนิทขั้นที่แบบปรึกษาดีกว่าใช่ก็เป็นเพราะเราก็สองคนก็ยังอายุยังน้อยอะค่ะเราก็แบบ ขอแบบเป็นเพื่อนกันอย่างนี้ก่อนดีกว่า
อือฮึ
อืมครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็แบบเพิ่งออกมาก็ขอทำงานด้วยอย่างนี้ค่ะใช่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าในอนาคตก็มีสิทธิ์จะลุ้นใช่ไหม
อันนี้ก็ยัง มันเป็น
<laughs>
เรื่องของอนาคตนะ อันนี้ก็ยัง
อันนี้เราก็
ไม่รู้ใช่
ผมก็ยังพูดไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าก็คือเราก็อยู่กันแบบนี้ไปก่อนถ้าแบบถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกอะแต่ว่าตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันเฉยๆครับ
อ่า ใช่
อึดอัดไหมลูกอึดอัดไหม
ใช่ อึดอัดไหม
อึดอัดไหมโดนจับจ้องแบบว่าเฮ้ยเราเป็นกิ๊กกันเราเป็นอะไรอย่างงี้กันเป็นคู่กันเลย
อืม มัน อืม
ก็ไม่อึดอัดนะไม่ครับ
ไม่อะค่ะเพราะว่ามัน พวกหนูชินตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วค่ะ เขาโจมตีแซวทุกวันกลางโต๊ะอาหารอะไรพวกหนูก็แบบกลายเป็นเรื่องตลกแบบขำๆ
อ่า
ถ้าวันไหนไม่โดน พี่เคหรือใครมาจิกเนี่ยมันคงนอนไม่หลับอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันของพวกหนู
อ่าฮะ
<laughs> ใช่ใช่ก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรค่ะ
เรียกว่าชินไปแล้วหรือเปล่า
ชินไปแล้วค่ะใช่ก็ก้ลายเป็นเรื่องสนุกขำขันไปใช่ค่ะ
โอ อือฮะค่ะ แต่มานอกบ้านก็กลายเป็นว่าเหมือน ก็แฟนคลับก็จับมาเป็นคู่ของเรากันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็ ก็ถือว่าต้องขอบคุณค่ะเพราะว่าเขาก็ให้กำลังใจทั้งสองคนเลย
อืม
ใช่
ก็เขาเห็นว่าเป็นคู่เพื่อนสนิทใช่ไหมคะก็ช่วยเชียร์มาทั้งสองคนมาจนมีวันนี้อะค่ะแล้วเขาก็ตามให้กำลังใจมาตลอดเลยอย่างนี้ก็ต้องขอขอบคุณเขา
อืม
อืมอืมอืมค่ะเรียกว่าคู่จิ้นได้ไหมคนหลายๆคนก็ใช้คู่จิ้นณเดชน์ญาญ่าก็ใช้คู่จิ้นอะไรเงี้ยเราก็เป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งหรือเปล่าลูก
ใช่ค่ะ คู่จิ้น คู่จิ้นคู่จิ้น คู่จิ้นเหรอ
ก็ ถ้า
<laughs> ไม่ก็
ก็อยู่ที่เขาคิดอะครับ
ใช่ก็แล้วแต่เขาใช่ค่ะเพราะว่าเราก็แบบไม่สามารถว่าเฮ้ยอย่ามามองกันดิเราก็แบบเฮ้ยพูดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแล้ว
ใช่
ต่างคนต่างมุมมอง
อืม
ใช่ค่ะ <laughs>
เพราะเห็นกระแสในแฟนคลับหรืออะไรอะบอกว่าแบบไบร์ทเนี่ยเป็นคนชอบหึงน้องเนสถ้าเนสไปคุยกับผู้ชายหรือมีใครเข้ามาคุยทวิต
โอ้โหข่าวนี้มาได้อย่างไรหรือ
จริงป่ะจริงป่ะต้องถาม
โอ้ย ไม่จริงครับ
ให้ไหม
แล้วผมจะไปหึงเขาทำไมเป็นเพื่อนกันเออ ก็ไม่ได้หึงไม่ได้หึงจริงๆไม่ได้หึงจริงๆก็ ถ้าเขาไปไปมีคนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเขาแบบมีคนคุยอยู่แล้ว
งอนเลย
เออ
ไม่ได้ง้อ <laughs> เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็คอยให้คำปรึกษาเขาได้ตลอดครับ
ใช่ อันหมายถึงยังไงคะ คำถามเดียวกันใช่ไหมคะ
เขามีไหมเขามีไหม
มีงอน
มีไหม
มีงอนเหรอคะ
มีคนแวะเวียนมาขายขนมจีบไหม
ไม่ อ๋ออัน ยังไม่มีค่ะไม่มี ใช่เพราะช่วงนี้ก็อยู่ มองกันหน้ากันจนเบื่อค่ะ12คนเนี้ยไม่ได้โผล่ไปหาใครนะคะช่วงนี้ไม่มีใครโผล่มาให้เห็นด้วยค่ะก็ ถ้าข่าวที่ว่าไบร์ทแบบหึงอะไรเงี้ยโหอันนี้ขอบอกว่าไม่จริงค่ะเพราะว่าเรา มันใช้คำว่าหึงไม่ได้สิเพราะว่าทั้ง12คนนะไม่รู้ไบร์ทจะหึงใครค่ะเพราะว่าเราอยู่ในบ้านเนี่ยคือเราสนิททุกคนเนี่ยค่ะทั้งเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องคือสนิทกันหมดทุกคนถ้าไบร์ทหึงก็ เช็คสมองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คงจะไม่ใช่แล้วแหละเออเนาะใช่ไหมไบร์ท
โอเค <laughs> ครับผม
ครับผม